วันนี้
ค่ะ
เป็นวันที่เรียบร้อยที่สุด
ใช่
ค่ะ
<laughs> แม่ยืนเกร็งเลย
แล้วก็ ป้าคะหนูขออนุญาตเช็คเรตติ้งบ้างได้ไหม ข้างหลังอ้วนหรือเปล่าคะอ๋อไม่อ้วนโอเคได้ ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยได้ไหมคะ
งั้นหนูขอเช็คบ้างได้ไหม
อ่ะได้ระวังแม่เขาเจ็บคอนะ
ใครว่าสามสาวนี้ชมพู่สวยสุดขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ
โอ้
สุดยอด
ค่ะถึงคิวพลอยบ้างนะคะ ใครคิดว่าพลอยสวยที่สุดวันนี้ปรบมือให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหม ไม่ยอมกันเลยนะคะ พี่สาวของเราค่ะ อย่ายอมค่ะ
ขอโทษนะคะ ใครว่าเมจิตัวใหญ่สุดขอเสียงหน่อยค่ะ
โอ้โห ต้องยอมให้เขานะคะนี้
อุ๊ย
ไม่ได้หนูต้องสวยสุดเลย
ใช่วันนี้ก็ตื่นเต้นมากจริงๆที่ว่าเราซ้อมมาแล้วแต่วันนี้พอหนูได้เห็นบรรยากาศด้านหน้าแล้วก็ได้เห็นวงดนตรี
ค่ะ ใช่ ข้างบนด้วย
ต้องอยากจะบอกว่าขอบพระคุณป้าหนึ่งจักรวาลมากๆที่มอบโอกาสให้พวกเราทั้ง3คนได้ขึ้นมายืนบนนี้นะคะ รักป้ามาก <laughs> ขออีกทีได้ไหมคะขอเสียงแฟนคลับป้าหนึ่งจักรวาลของหนูด้วยค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราในการร้องเพลงไพเพน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่เคยบันทึกที่ไหนมาก่อน
ใช
วัน่นี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาลองสดๆให้ทุกท่านฟังในวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ
พวกเราเป็นต้นฉบับขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราส่งเวทีต่อให้ศิลปินท่านต่อไปเลยดีไหมคะ
กับแม่เจี๊ยบใช่ไหมคะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ของพวกเราค่ะแม่เจี๊ยบนนทิยาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ